เหมือนในซีรีส์เลย ขนมคุกกี้รสแยมสตรอเบอรี่ นี่นะคะ มาเจอเป็นขนมแนะนำน่ากินมาก เขาเรียกขนมอองปัง ช็อกโก้สอดไส้ dark chocolate และเป็นตัวที่น้ำตาล 0% ตรงนี้มีทั้งซอสและมีสาหร่าย ไปเกาหลีไม่ต้องหอบและมาหิ้วที่นี่เลย garlic oil ซอส ต้นหอมเขียวค่ะทรัฟเฟิลมายองเนสค่ะ โคชูจังซอสพริกเกาหลี ซัมจังค่ะ และซอสเต้าเจี้ยวกล่องสีน้ำตาล 135 บาท อันนี้เป็นซุปปลา อาหารสำเร็จรูปข้าวราดไก่มายองเนส ข้าวและซุปกระดูกวัว ชาม ผลิตจากหิน ชามทานข้าวเกาหลี นมกล้วย นมสตรอเบอรี่ นมเมลอน นมวานิลา ไวน์แบล็คเบอรี่ตรงนี้นะคะ อยู่ในบริเวณเดียวกันกับมินิมาร์ทเป็นร้านขายไอศครีมเกาหลีล้วนๆเลย